สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งลงมาจากฉากแล้วครับกำลังถ่ายรูปภาพครับส่งงานนะครับ เป็นประจำเช่นเคยทุกวันภาพน่ารักน่ารักจาก iPhone สิบสอง พี่หมอนอิงก็สวยได้มาสั่นเพิ่นว่า
ไทยทุกมือเด้พ่อ
เออพี่น้องหลายคนเห็นภาพสวยๆงามๆนี่นะจาก
จากโทรศัพท์เคียงหน่อยเด้บ่แม่นเคียงใหญ่เด้
พี่หมอนอิง เออ ฮะ
บอสนกมา
อ๋อหัวหน้านกมา บอสแป้งก็มา เสียงอีสาน บอสนกก็มา เสียงวิหก
เสียง
อันปากเลยนะปากปากไปอันเป็นปิดวง ไปซอยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เมื่อใด
แมนบอสเอ่อวันนี้
แม่นี่มาเอาค่ะ
บอสต้องวันที่สิบหาหรือเปล่า
เอาแบกไปแจกให้พี่
มันปิดสิบหาอยู่สามเท่า
แม่ไปแกงหัวก่อน
โรงงานผลิตมาลัยกันยังไม่แล้วครับ เป็นมาลัยมืออื่น
อันนี้ของ
อีกนะครับ พรุ่งนี้เรา
ของพ่อโจ
ปัดทุก
โอ
บอส
้
บอสโจมีมาลัยแล้วบัดเนี่ยเพิ่นกำลังซุ่มเฮ็ดอยู่ เป็นงานกลางวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
หนูไม่ทราบค่ะ มื้อแลงจ้ะยามมื้อแลงแต่ว่า
ไม่ทราบอ่ะ
อ๋อ
คันเฮามาเฮ็ดมื้ออื่นมันสิทับกันกับของอุ๋งอิ๋ง
อ๋อของหญิงมันหลายเนาะ
เดี๋ยวจะไม่ทัน
นี่ไงนั่นน่ะล้างน้ำน้ำล้างน้ำ
ล้างของแม่หน่อย
อ่าล้างน้ำล้างน้ำล้างล้างล้าง
ฮะ
เห็นคือพอนนแถว
ล้างน้ำ
โอ้เนี่ยตัวคิตตี้น่ะติลูก
บ่แม่น
ตัวใด
ตัวนี้
ว้าย
มันตุ้ยบ่
โอ้ว่าเป็นตัวคิตตี้
เรียบร้อยค่ะ
ล้างน้ำล้างน้ำล้างล้าง
ล้างของแม่หน่อย
ป้าแต่ว่า
เป็นก้อนซื้อเอาซื้อให้หลานแม่
อุดรชนะเลิศเลย
เอฟ ซีตัวยง
ออกไปข้างหน้า
เออ
ปังบ่ค่ะ
สาวหลายหลาย
ปัง
มีแต่ขาวๆเด้ อุดรมีกังน้ำเด้
ป้า ดเออบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะอุดรมีกังน้ำ
เอาอุดรเขากินกังนังไง
กินกังน้ำ
แมน
บ่ไม่กินกูต้าติ
แม่เด้อ
โอ้ยกินฮอดบริษัท
กินเบิร์ดคลินิกเลย
กินเบิร์ดคลินิกอะ
อุดรกินกังน้ำพะนะ
อุดรกินกังน้ำ
เอออุดร
กำนัน
กำนั้นกังน้ำจำน้ำ
จำน้ำกังนั่น
กำนั้น
กำนัน
ป้าดมีเงินดอลลาร์พ่อมายี่สิบดอลลาร์สหรัฐ
ขอบคุณค่ะ
ดอลลาร์ดอลลาร์
สี่ สามสิบ
สองเจ็ดร้อย
สามสี่
นี่นะราคามันคืออะไร
เอาก็สามสามสิบห้าคูณยี่สิบเป็นวะ
สิ่งหนึ่งนอกกระดอกไว้เจ็ดเกษา
เจ็ดร้อยแล้ว
เองคือสังทอง สังทองไปอีกแล้ว สังทองเองเนี่ยได้หนีออกจากถ้ำหนีจากแม่น้ำทั้งอุบัติมา
ทิปหน้าเวที
อ่านี่ยังพันในไทยอยู่
เข้าไปแต่อยาก ในจันทวีพี่น้องเอ้ยก่อนออกมาสังทองเองได้แอบร่ำเรียนวิชาอาคม
เพชรเพชรสหรัฐ
นี่ก็
บ่ว่าสิเป็นพ่อของจิตกรรมหรือแม้
เวลาเซีย
เพชรสหรัฐ
กระทั่งการเรียนอ่า ก่อนออกมา
เป็นตาละ
สังทองเองได้ไปแอบเห็นหัวหมอฟังโผล่อยู่หัวกิน
โอ้เป็นยังไงเป็นสร้อยดีไหมหน่อย
เป็นสอยจ้ะ
ไปอ่าง
อื
ติดวงล้อ
ม
เป็นหมอป้าปลาหน่อยที่ไหลหลวง
นำเลย แล่นได้
ดีดอกแม่หน่อยก็สิจับได้ก็เลยหอเบิ้งเบิ้งออกมาพี่พี่น้องแต่ย้อน
อันนั้นนี่ยังอ่ะคือกัน
อันนี้มักถั่ว
ซุ่มเด็กหน่อยแม่ค่อยนี่แต่ว่าซุ่มเด็กหน่อยแม่ค่อยเนี่ยบ่เคยเห็นสังทองเองในลำนี้จ้าเทือ
สร้อยบักทั่ว
น่ารัก
เคยเห็นแต่ลำหมอป้าปลาไทย
มันมีเม็ดพร้อมไหนเม็ดเต็มเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
มื่อนี้นะสิลองเห็นซุ่มเด็กหน่อยแม่ค่อยกันนะถ้าเกิด
อ
มีเม็ดเต็มื
ผู้อื่นผู้ใดนี่
ม
เลยบอก
มานั่งแทนที่เป็นหมอป้าปลาหน่อยข้างหลังของเขาเขาสิรู้สึกจังได
มีเม็ด อันนี้น้ำ อันนี้น้ำ ใส่น้ำ
ปืนครับภาคกลางวันพ่อกันอยู่ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับกับพ่อโจงยิงครับรับเชิญ นะครับ
อ่า เอามาไล่ไปใส่รถพอนนน้ำเด้อ
แม่น
เอาข้องตอนใด
กลางเว้นน่ะล่ะ
ถ้าได้ไปอันถ้าเป็นในของยามเวียดนามเอาไปเลย
อ๋อ
กับกลางเว้นนั่นตัวเพิ่นว่าของมืออื่น
เออมืออื่นเด้อเพิ่นก็ยังย้ำอยู่ว่ามืออื่นจากยามใด
ข้าพเจ้าเองเป็นสังทอง
ฮะ แล้วว่ามืออื่นกลางเว้นแล้ว
ตอนจบ
ถ้าเราของสองเทีย
ว่า
ให้เราโหลด ของเวทบอก
แม่นงานงานมินิแล้วตัว
เขาเจ้าก็สั่งกันบ่
เอามาแม่แม่
งานอะไรแล้วตัว
เอาเอาเอา
สั่งอีหยังก็แค่นี้
แต่ว่าพ่อแม่มือนี่มือ
เออ
มืออื่นเออกับ
มืออื่น
โอ้
มืออื่นฮะเราอยากของยามเว้นยามยามขึ้นนำ
มืออื่นก็คือวันนี้แหละ
เออ มืออื่นนะ
โอ้มื้อนี้ขอบคุณสำหรับอาหาร อันนี้ก็ข้าวขาหมู โอ้พระเอกแม่หน่อยซื้อมาฝากครับแซ่บขนาด จงไว้กินมื้อเช้าอีกป่ะเนี่ย
โอ้
กระบับไก่เจ้าเอาไว้กินนะ
อย่ามาว่ามันเสียแล้ว
บ่เสียเฮ็ดจังได๋กินมื้ออื่นก็บ่เสีย
โอ้ย
เสีย
รับประกัน
หาตัวผีตัวน้อง
ค่อย
คอยรับประกัน
ค่อยเคยมาแล้ว
คอยบอกกิน
อ๋อมันคืออยู่นี่ยุ่มยี่เสียไปใส่
เดี๋ยวค่อยเอาไปกินก็ได้
บอก
เออ <laughs> คันมัดไว้นี่คือเสีย
มันสีเสีย
เออเสียแท้อันบ่
เออ
คันมัดไว้นี่
วันไม่ดีมันเสีย
บ่แม่นบูดเด้
มันบูดครับ
หาย
หาย
<laughs> เออโอ้ยภาษาอีสานเนาะ
บ่ยอมรับถ้าเกิดมันมันสีเสียว่าจะว่าอย่างนี้
<laughs>
ไม่ใช่มันบูดนะครับพี่น้องมันคือ
คนเอียงจะมาสู่หมอเป็นจังได
ว่ามันบูดนะนี่นะ
มันสิเสีย
มันสีเสียครับว่าเสียก็คือมันหาย
เออ
ถ้ามันหายคือนั่นแหละครับ หาย
นี่แหละครับอีสานใส่ได้กันใส่ได้กับหลายๆอย่าง
มาละเสมาละเส
โอ้เรียบร้อยแล้วมาไล่บอโจสองอันเลยทีเนี่ย
แม่นจ้ะ
ปาด
เอาเราหมานเนาะ
หมานแท้พี่สาวนอวี ครับยังอะไรอีกอันหนึงพี่กี้เอาออกไหม
แก้มเอาแม่
พี่วนิดาพี่สาวเบลเยียม นี่โอ้สุดยอดนะครับ
เอาสองอันเลยเตี๋ย
ของพ่อโจนะครับ
มีสามพัน
นี่ไงพี่นนท์เอาไป
เอาไปเอาไม่บีถือ คือสวยแท้คือน่ารักแท้ เอาแต่เสียบมาถึงทาง
พ่ออยากใส่บ่
<laughs>
ไปนั่นบ่
ไป
ไปนอนนำกันเด้
ไปนอนอยู่หม่องเก่าน่ะ หม่องขอนแก่นนั่นล่ะ หม่องที่เมื่อป้าดามาเมื่อแรกให้กับเขาวไปกินน่ะ ล่าสุดที่เขาไปนอนนี่แหม
พูดก่อน
ที่ไปเลี้ยงอาหารนะเลี้ยงอาหาร
เมื่อไปเลี้ยงอาหารผู้พิการทางสายตาน่ะที่เขาไปนอนนั่น จำบ่ได้ <laughs> นอนหลับไปอย่างเดียวจำบ่ได้
ลามองใดพ่อ
เอามือเขาไปเลี้ยง ผู้พิการทางสายตาเขานอนหม่องใดสัน เอางงหนักมาก
ไหนล่ะขึ้นมาออก มองใด
เอาหม่องไหนเอา
กัน
ก่อนออกไปมี เอฟ ซี มาถ่ายรูปน้ำแล้วก็เอาอีหยังมาฝาก
น้ำตก
น้ำส้ม
อ้า
โอ้ จับได้แล้วบ่เนี่ย
มองใดโอ้ยใช่มั้ย
โอ้ยสมอง
พี่ดอกแล้ว
โอ้ยเด็กน้อยๆนึงก็ขี้ลืมเนาะ
แม่เที่ยสองพัน มาสิ
เอาสวัสดีครับ บอสนกพงศกรนะครับ บุกถึงหลังเวทีเลยป๊าด
กีฬามาไทยรุ่นครับ กับได้ใช่ไหมว่า ไทยกับไอ้
กับไอ้เนี่ย
หนูนึกว่าจะกลับเลย
มา น้องอยากมาหาแห้งแต่ว่ามันไปโรงเรียนเพื่อนอะไรมา อดเอาเดี๋ยวพอพาไปไหมตัวเดี๋ยวตัวเอา
พ่อไปบ่จัง
ว่าก็ยอดแสง ไอ้ลงมาฝากตัวเลยเด้อว่าสั่น ได้ว่า
อ่ะ น้องมามา
ที่ลาสิครับเราบ่เนี่ย
แม่จ๋าว่าเวลาพี่เรา
เจ้าไปกินลาบจังชื่อกันบ่ได้เนาะ
ลาลืม
ที่ลานะครับปลอดภัยเด้อเด้อครับ
ครับ
ครับ ให้น้องพักผ่อนครับ
ครับ หัวหน้านกพงศกรครับผู้นำทีมงานเสียงวิหกนะครับ
พี่อาร์มหน่อย
มาหนาคือกันแท้
พี่อาร์มหน่อย
พี่ยังก็
พี่อาร์มหน่อยที่ว่าไปพอกันอยู่ร้านกินข้าวนะแม่ตอนที่แม่ฮักบุรีรัมย์ไปนำนะ
พ่อบ่ได้ไปที่ละ
ไปเพิ่นมาขอถ่ายรูปหลายอยู่มื้อนั่นน่ะพ่อน่ะค้าจะกินอยู่
ว่า
ลำซี่น่ะหมองลำซี่น่ะแต่ว่าเขาบ่ได้กินร้านลำซี่
โอ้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 จำได้แล้ว
ผู้นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อู้งานอีกแล้วพ่อ
ฮะ
อาจารย์อู้งานอีกแล้ว
กูงานอีกแล้วมือเบียด
แม่นมือเบสอู้งาน
<laughs>
โอ้ยมาแรกๆเป็นผู้ชายนี่แหละ
เอาบีเห็นหัวหน้านกป่ะเมื่อกี้นี่ เรามาเมื่อกี้มาหาอีกนี่
เดี๋ยว น้องมาบ่
น้องอายบ่มาน้อง
น้องอาอายไม่ได้มา ที่ไปโรงเรียน ตึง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 ชึงตะตึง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 ชึงตะตึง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 ชึง
พอเต้นเนาะเต้นนะ
<laughs> อ๋อมันมันดนตรีแล้ว อ่าอ่า
มาลักหลายแท้ เป็นไงก่อนว่าเป็นคืนคืนว่ายังไงก่อน คืนแล้วแล้วไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไปครับพี่น้องขออนุญาตเดินทางแล้วครับวันนี้ เจอกันขอนแก่นภาคกลางวันนะครับที่เซ็นทรัลไปแล้วครับแม่แก้มครับ เจอกันเซ็นทรัล ขอนแก่นนะครับพี่น้องครับภาคกลางวัน เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันปิดฤดูกาลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบัตรที่เดิมไม่ไกลเดิมทักไปที่สาวน้อยไม่แพงแฟนเพจนะครับ
ไปไปไป เอาไปแต่แม่ ว่าเป็นน้ำลูกเด็ก